ในอดีตน้องแมวไม่ได้เป็นสัตว์เลี้ยงที่มีไว้กอดถ่ายรูปลงโซเชียลเหมือนปัจจุบันแต่มีบทบาทสำคัญในวิถีชีวิตไทยและหลายวัฒนธรรมในภูมิภาคเอเชีย หนึ่ง ผู้พิทักษ์ยุ้งข้าว แมวในยุคโบราณมีหน้าที่หลักคือล่าหนู บ้านเรือนในสมัยก่อนมักเก็บข้าวสารและอาหารไว้ในโอ่งหรือยุ้งฉางหนูจึงเป็นปัญหาใหญ่ที่สร้างความเสียหาย แมวถูกเลี้ยงไว้เพราะมันล่าเก่งเงียบและดุเวลาเห็นเหยื่อ แมวหนึ่งตัวอาจช่วยรักษาเสบียงของทั้งครอบครัวไว้ได้ตลอดปี สอง ความเชื่อและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนไทยโบราณเชื่อว่าแมวบางตัวนำโชคบางตัวปัดเป่าเคราะห์ร้าย แมวสีสวัสดเช่นแมวโครดเป็นแมวมงคล ในพิธีขอฝนโบราณเช่นพิธีแห่นางแมวก็ใช้แมวเป็นสัญลักษณ์ในการเรียกฟ้าเรียกฝนเชื่อว่าเสียงแมวร้องเป็นการปลุกพลังแห่งธรรมชาติ สาม ผู้เฝ้าวิญญาณและเรื่องลี้ลับ แมวบางตัวมีบทบาทในเรื่องเร้นลับเช่นแมวดำเฝ้าศพ มีความเชื่อว่าหากแมวดำกระโดดข้ามศพวิญญาณอาจฟื้นขึ้นหรือกลายเป็นผี จึงมักมีการระวังไม่ให้แมวเข้าใกล้ศพหรือในบางพื้นที่จะมีคนคอยเฝ้าแมวแทบตลอดคืน สี่ เพื่อนร่วมเรือน แม้จะมีหน้าที่แต่ในหลายบ้านแมวก็เป็นเหมือนเพื่อนที่เงียบสงบ ต่างจากสุนัขที่เสียงดังหรือคึกคักแมวอยู่เงียบไม่รบกวนมีลักษณะสงบเย็น เหมาะกับวิถีชีวิตแบบเรียบง่ายของชาวบ้านสมัยก่อน โดยในอดีตมีความเชื่อเรื่องของน้องแมวสองแบบคือแมวมงคลและแมวอัปมงคล ดังนี้ แมวมงคล แมวไทยโบราณเป็นสายพันธุ์ที่เก่าแก่และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแถมในคัมภีร์โบราณอย่างสมุดข่อยแมวหรือตำราพิชัยสงครามแมวยังบันทึกไว้ด้วย แมวมงคล สิบเจ็ด ชนิดที่โบราณถือว่าเลี้ยงแล้วดีมีโชคลาภและปัดเป่าภัยพิบัติ แมวไทยโบราณ สิบเจ็ด ชนิดและลักษณะเด่น หนึ่ง แมววิเชียรมาศ ตัวสีขาวนวลปลายมือเท้าหูหางหน้าดำตาสีฟ้า เชื่อว่าเสริมโชคลาภวาสนาอยู่คู่ผู้มีอำนาจ สอง แมวสุภลักษณ์ทองแดง ขนสีน้ำตาลทองแดงทั้งตัวตาสีเหลืองอำพัน เชื่อว่าช่วยเรื่องทรัพย์สิน มั่งคั่ง สาม แมวโกนจา ขนดำสนิททั้งตัว ตาสีเขียวอมเหลือง เชื่อว่าช่วยให้ป้องกันภูตผี ปีศาจ สี่ แมวปัสเวต ตัวขาวสะอาดตาสีฟ้า เชื่อว่าช่วยปัดเป่าความอัปมงคล ห้า แมวแซมเสวต ตัวสีขาวมีขนดำแซมเป็นหย่อมหรือจุด เชื่อว่าช่วยป้องกันอันตราย หก แมวการเวก ตัวดำขนเงามันวาวตาสีเหลืองทอง เชื่อว่ามีเสียงร้องไพเราะคล้ายเสียงนกการเวก เจ็ด แมวแซมศก ตัวสีดำมีขนสีขาวแซมประปราย เชื่อว่าช่วยปกป้องภัยพิบัติ แปด แมวสีสวาดโคราช ขนสีเทาเงินตาสีเขียวสดใส เชื่อว่าช่วยให้โชคลาภความสุขความรัก เก้า แมวเก้าแต้ม ขนดำสนิทมีแต้มขาวเก้าจุดตามตำแหน่งสำคัญเช่นจมูกคางอกท้องเท้าปลายหาง เชื่อว่าเป็นมงคลสูงกับผู้เลี้ยงดู สิบ แมวกระจอก ตัวสีเทาอ่อนขนนุ่มขึ้นเป็นระเบียบ เชื่อว่าช่วยให้บ้านร่มเย็น สิบเอ็ด แมววิลาดำ ตัวดำขนหนาเสียงร้องดังกังวาน เชื่อว่าป้องกันสิ่งชั่วร้าย สิบสอง แมวศิลาเพชร ขนสีเทาเข้มปนดำขนมันเงาตาสีเหลืองเข้ม เชื่อว่าป้องกันสิ่งชั่วร้ายและป้องกันอันตราย สิบสาม แมวอานม้า ขนดำกลางหลังเป็นแผ่นเหมือนอานม้าตัวที่เหลืองขนสีขาว เชื่อว่า เสริมโชคลาภ สิบสี่ แมวสิงหเสนีย ตัวสีเทาเงินปลายขนเป็นสีขาวเงินตาเขียวมรกต เชื่อว่าเลี้ยงแล้วมีอำนาจบารมี สิบห้า มวพันพยัคฆ์ ขนสีเหลืองทองลายดำเหมือนเสือตาสีเหลือง เชื่อว่าเพิ่มอำนาจเสริมบารมี สิบหก แมวการเวก ขนดำปลายขาวเล็กน้อยเสียงร้องหวาน เชื่อว่าปกป้องภัยพิบัติ สิบเจ็ด แมวหมอกมุงเมือง ขนสีเทาอ่อนมีลายหมอกปนปนตาสีฟ้าหรือเขียว เชื่อว่าช่วยขจัดเคราะห์ปัดเป่าภัย แมวอัปมงคลในคติไทยโบราณลักษณะเด่น เป็นความเชื่อตามคนในยุคสมัยโบราณ และปัจจุบันแมวเหล่านี้หลายตัวได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีและถือเป็นเรื่องของบุญกุศลให้แก่ผู้เลี้ยงดู โดยแมวแมวอัปมงคลในคติไทยโบราณหกชนิด หนึ่ง แมวทุพพลเพศ ตัวขนขาวแต่ในตาแดงเหมือนเผือก โบราณเชื่อว่านำภัยอันตรายและโชคร้าย สอง แมวหางดอกไม้ ตัวสีขาวหางเป็นปล้องๆคล้ายลำต้นดอกไม้หางมีลักษณะหักงอหรือบิดเป็นช่วงๆ โบราณเชื่อว่าเป็นลางไม่ดีทำให้ครอบครัวแตกแยก สาม แมวพันธุ์มัจฉา ตัวสีคล้ำปนดำหัวสีขาว โบราณเชื่อว่าเจ้าของมักมีเคราะห์หรือโรคภัย แมวอัปมงคลในคติไทยโบราณลักษณะเด่น สี่ แมวปีศาจ ตัวดำสนิทในตาแดง โบราณเชื่อว่าเป็นแมวผีวิญญาณร้ายสิงอยู่ ห้า แมวหางกุด หางขาดหรือกุดสั้นตั้งแต่กำเนิด โบราณถือว่าถ้าเลี้ยงจะทำให้ชีวิตไม่ก้าวหน้า แต่ปัจจุบันพันธุ์หางกุดกลายเป็นลักษณะเด่นเฉพาะตัวของแมวไทยบางสายพันธุ์ หก แมวสองสีไม่สมมาตร สีขนสลับกันแปลกๆหรือสีขนมีลวดลายไม่สวยตามคติไทยโบราณ เช่นขาวดำสลับเป็นจุดใหญ่ๆ โบราณเชื่อว่าจะทำให้บ้านไม่สงบสุข